นะครับ ในการทบทวนนะครับ พระที่ส่งโรงทานบิณฑบาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเตรียมพร้อม นะครับ เพื่อให้พร้อมเพรียง เจ้าหน้าที่นะครับรับบาตร
ถูพร้อมเอามือถูถูพร้อมไหม เออ
ศีลห้าของพระพุทธศาสนา คือศีลประชาธิปไตยนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ให้ลูกหลานศึกษาให้ดี ศีลห้าที่คนโบราณ ปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษของพวกเรา ที่นับถือมาที่ถือมาถึงพวกเรา ไม่ใช่ว่าเขาถือมาเราก็ถือไปไม่ใช่นะ เราต้องวิเคราะห์ ว่าเป็นประโยชน์มีคุณค่าอย่างไร ศีลห้าของพุทธศาสนาเนี่ยถ้าจะ วิเคราะห์ในละเอียดถี่ถ้วนแล้ว คือเราทำทั้งห้าข้อเนี่ยไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแน่นอน ไปคิดฆ่าเขาไปขโมยเขา ปิดลูกเมียของเขาโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงเขา แล้วก็มึนเมาให้ขาดสติ อย่างนี้แหละ อันนี้ก็คือถ้าเราไปทำให้กับเขาเขาเดือดร้อนแน่นอน ถ้าเขามาทำให้กับเราเราก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันเพราะนั้นให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ศีลห้านี่คือให้เคารพสิทธิมนุษยชน ให้เคารพสิทธิ์กัน ถ้าเราไปทำให้กับเขาเขาเดือดร้อนเขามาทำให้กับเราเราก็เดือดร้อน เพราะนั้นให้เคารพสิทธิ์กันนี่แหละศีลห้าของพุทธศาสนาให้พวกเราวิเคราะห์นะที่หลวงพ่อพูดหัวข้อให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะ จากนั้นก็นำ กันกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผล ศีลธรรมของพุทธศาสนาไม่ใช่ของ ทำให้หลอก เล่นเล่นกันนะคล้ายๆกับว่า ถ้าพวกเรานำมาประพฤติปฏิบัติแล้วจะร่มเย็นเป็นสุขทุกหัวและแห่งของโลก ในชุมชนในสังคมของพวกเรานะตอนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำสมาทานนะนี่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอาลูกหลานศรัทธาญาติโยม หลวงตาหลวงปู่จะพูดจะกล่าวอะไรให้ฟังลูกหลานประจำวัน วันนี้เป็นวันจันทร์ที่1 เมษายนพุทธศักราช 2567 โอ้วันนี้เป็นวันพระเลยนะลูกหลานนะวันรับวันพระแรม8ค่ำเดือน 4คณะสงฆ์ทั้ง9รูป มาฉันภัตตาหาร เปิดงาน เปิดตัวบริษัทสิงห์อีสาน ในวันที่1 เมษายน 67นะ แล้วก็ เจ้าภาพเจ้าของบ้านบริษัทเจ้าของบริษัทพร้อมกับคณะนะกับคุณ สมชัย จิรประภา คุณนิติมาจิรประภา คุณนาสิทธิ์ สร้างสิงห์ คุณปิยรัตน์สร้างสิงห์ ที่เป็นเจ้าภาพ ที่นิมนต์พระสงฆ์พร้อมกับพุทธศาสนิกชน ญาติธรรมทั้งหลายได้มาร่วมกันในวันนี้ หลวงพ่อเองก็ <laughs> ออกจากวัดมาตั้ง ไปแต่วันที่28นะลูกหลานนะ28มาพักที่ถ้ำกงเพนมาประชุมที่ วัดป่าบ้านตาดประชุม มูลนิธิ พิพิธภัณฑ์หลวงตาพระมหาโพยนะสัมปันโน28 29ประชุมพิพิธภัณฑ์ประชุมหออภิบาลสงฆ์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น ดูแลสงฆ์วันที่29คล้ายๆว่าวางแผนดูแลพระสงฆ์อาพาธ พระเถระผู้ใหญ่ และก็เดินทางไปพุนะ ไปวัด ไปมุกดาหารไปงานของคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำแล้วก็มีการทอดผ้าป่าวันที่30 31เป็นงานบิณฑบาตฉันเช้าเมื่อวานนะ พอฉันเสร็จก็มาพักที่ถ้ำกลองเพล เมื่อคืนนี้นะแล้วก็วันนี้ก็มาที่นี่แล้วลูกหลานนะ ถ้าจะว่าไปแล้วก็หลวงพ่อเองเนี่ย อายุปูนนี่แล้วนะวิ่งหอบไปหอบมากันน่าคิดเหมือนกันนะ น่าคิดกับหลวงพ่อเหมือนกันนะลูกหลานนะ เพราะนะ วันที่28นะลูกหลานนะ27วันที่27 เมษายนที่จะถึงเนี่ยเป็นวันเกิดหลวงพ่อนะ หลวงพ่อขอเชิญลูกหลานทุกคนนะไปร่วมงานฉลองอายุ80 ปีของหลวงพ่อนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ถ้าผู้ใดว่าง จะไปตั้งโรงทานเลี้ยงแขกเลี้ยงคนกับหลวงพ่อก็ได้นะไปช่วยหลวงพ่อเลี้ยงแขกเลี้ยงคนด้วยก็ได้ วันที่27 เมษายน 67นะ บิณฑบาตฉันเช้าแล้วก็ เป็นวันงาน แล้วก็วันพรุ่งนี้นะลูกหลานนะ หลวงพ่อจะได้เซ็นสัญญาสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น วันที่2 เมษายนเนี่ย แล้วก็เนี่ยนะต่อไปนะคงจะสร้างเนี่ยหลวงพ่อยังพูดกับ อาเซียพอยู่เนี่ยว่า ยังไงพี่น้องชาวเมืองอุดรช่วยหลวงพ่อนะ พอหลวงพ่อมาช่วยวัดป่าบ้านตาดสร้างอาคาร ให้สร้างพิพิธภัณฑ์สร้างพระเจดีย์ ให้วัดป่าบ้านตาดเป็นแลนด์มาร์คของเมืองอุดรแล้วเนี่ย บัดนี้หลวงพ่อไปสร้างวัดของหลวงพ่อก็ขอฝากกับทุกคนนะพี่น้องชาวอุดรลูกหลานทุกคน ช่วยๆกัน โอ้นี่ ฟังดูนั่นนี่ อาเซียผลทำบุญนั่นนี่นะ บริษัทสิงห์อีสานจำกัด ถวาย วัดป่านาคำน้อยเพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นเงิน1 ล้านบาทนะ โอ้ อ้าวศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ พอหลวงพ่อจะเซ็นสัญญาเนี่ยนะ ท่าน อะไรที่ไปนั่งฟังด้วยกันนี่เนี่ย ยืนให้เห็นหน้าให้พูด ยืนให้ไปทางหน้าให้เห็น ดูซิว่าไปประชุมเรื่องราวทั้งหลาย จะเซ็นสัญญากันวันที่2นะ410 ล้าน 2 แสนใช่ไหม พูดนะเนี่ยรู้หมดทุกอย่างเนี่ย410 ล้าน 2 แสนจะสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะลูกหลานนะ แต่เขาก็ถามหลวงพ่อเหมือนกันนะ เมื่อไหร่สิแล้วหลวงพ่อเมื่อไหร่วันไหนจะเสร็จหลวงพ่อไว้ทางเงินพ่อก็2 ปีครึ่งหลวงพ่อวันนะ ถ้าเงินพอ2 ปีครึ่งถ้าเงินไม่พอจะทำยังไงได้มันก็ไม่เสร็จแล้วใช่ไหมล่ะเพราะนั้นลูกหลานต้องช่วยๆกันนะ ถ้าเงินพอใน2 ปีครึ่งเสร็จแน่นอน แล้วก็ คงเป็นสถานที่กราบคารวะ ของลูกของหลานแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดร เพราะจังหวัดอุดรเนี่ยเห็นไหมพิพิธภัณฑ์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด พอสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วคนก็หลั่งไหลเข้าไป ไปกราบคารวะนะลูกหลานนะวันละ500-600 คนวันธรรมดานะ ถ้าวันเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันละ1,000 2-3,000 คนนะไปเห็นนะโอน แปลว่าเป็นที่ กราบไหว้เคารพสักการะของลูกของหลาน ในเมืองอุดรของพวกเรา แต่นี้ วัดของหลวงพ่อที่สร้างเนี่ย ที่นี่แหละที่โยมพ้นถวายเนี่ยอันนี้จะเป็นเงิน เป็นพิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นทั้งสายเลยทีนี้ มีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบหลวงปู่แหวนหลวงปู่เทศ แล้วก็หลวงปู่บัวหลวงปู่ คำดีหลวงปู่ฟั่น หลวงท่านพ่อลีหลวงตามหาบัวหลวง คุณหลวงตามหาบัวหลวงปู่ล่าหลวงปู่จามคุณแม่ชีแก้วนะ ทั้งหมดจะเกือบ20นะเกือบ20 องค์นะ จะเข้าจะสร้างในพิพิธภัณฑ์นี้นะ เพราะนั้นว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็คงจะเป็นแหล่งหนึ่ง สำหรับเป็นที่กราบไหว้เคารพสักการะเป็นที่เรียนรู้ แนวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น จะเอาความรู้วิธีการสอนธรรมะเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยนะลูกหลานนะ แต่ที่อื่นๆท่านสร้างเจดีย์แล้วก็สร้างเจดีย์แล้วก็จบมีแต่รูปเหมือนกับอัฐบริขารเท่านั้นแหละที่เราไปกราบ แต่นี่เราจะให้มีเนื้อหาสาระธรรมะธรรมคำสอนของหลวงปู่หลวงตา แต่ละองค์แต่ละท่านอยู่ในนั้นด้วยนะให้ลูกหลานเข้าไปอ่านไปศึกษา ถ้าองค์ไหนมีเสียงของออกท่านออกได้ก็จะเอาเสียงของท่านออกเพื่อให้พวกเราได้ยินเสียงของท่านด้วยเพราะท่านอัดเทปไว้นะ แต่หลวงตานี่มากมายหลวงปู่ล่านี่ก็มากมายหลวงปู่จามนี่ก็มาก แต่องค์อื่นก็มีอยู่บ้างแต่หลวงปู่เทศก็มีหลวงปู่ฟั่นก็มีเสียงนะ แต่องค์อื่นอาจจะไม่มีนะองค์ไม่มีก็เอาเนื้อหาสาระธรรมะขึ้นป้ายให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษาอาจจะมีการกล่าว มีโฆษกพูดในนั้นด้วย เพื่อจะให้ลูกหลานได้ฟังธรรมะและทำคำสอนของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านล่วงโรยไปแล้วนะ ท่านจะฝากคุณงามความดีฝาก คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามให้กับลูกหลานได้ฟังได้ศึกษานะเพราะฉะนั้นพวกเราลูกหลานทุกคน ที่ได้สร้างพิพิธภัณฑ์จุดนี้ขึ้นมานะ ให้ช่วยๆกันนะลูกหลานนะหลวงพ่อเองก็มอบหมายมอบความไว้วางใจและมอบให้กับลูกหลานทุกคนนั่นแหละ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดไม่ใช่ของหลวงพ่อนี่อย่าไปหาคิดว่าหลวงพ่อนะ หลวงพ่อสร้างเสร็จแล้วจะเสร็จหรือไม่เสร็จก็ไม่ทราบละเพราะอะไรเพราะหลวงพ่ออายุ80 ปีแล้วใช่ไหมล่ะ จะเสร็จหรือไม่เสร็จก็ไม่ทราบละถ้าลูกหลานทำรีบๆทำก็คงจะเสร็จได้นะเมื่อเสร็จขึ้นมาแล้วก็เป็นสมบัติของลูกหลานเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปภายภาคหน้านะ อย่างที่คนโบราณเขาสร้างพระธาตุพนมอย่างนั้นนะใครเป็นคนสร้างนะ พวกเราก็ได้กราบได้ไหว้เคารพสักการะบูชาพระธาตุพนม นครพนมนครปฐมนครศรีธรรมราชจาก ดอยสุเทพเชียงใหม่อะไรนะนี่หาหลายๆแห่งที่โบราณเขาสร้างไว้ พวกเราก็ได้เคารพสักการะเนี่ยแหละเป็นสมบัติของชาติบ้านเมืองเป็นสมบัติของพุทธศาสนา ผู้ที่สร้างมาแล้วก็ท่านก็ร่องโรยไปตามอายุสังขารอันนี้เราเหมือนกันนั่นแหละลูกหลานนะ พอเราสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วก็ฝากคุณงามความดีฝากฝีมือไว้ในแผ่นดิน เราจะไปเอาฝากความโชคความชั่วความเลวไว้ในแผ่นดินนะ ใครๆไม่ต้องการเอาความชั่วความเลวนะ เห็นไหมพระเทวทัต พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนพระเทวทัตจะฆ่าพระพุทธเจ้า จึงในยัดอยู่ในพระไตรปิฎกเราก็โอ้ เกินไปฮะ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นพระเทวทัตเนี่ย นั่นแหละสรุปแล้วก็คือการทำความชั่วฝากฝีมือทั้ง 2,500 กว่าปี แล้วก็ยังฝากฝีมือฝากความชั่วไว้ในแผ่นดินนะเพราะนั้นพวกเราควรจะฝากคุณงามความดีอันไหนที่มันดีมีประโยชน์ต่อสาธารณชน ต่อลูกต่อหลานต่อประเทศชาติบ้านเมืองเราก็ควรจะฝากสิ่งนั้นเอาไว้ในแผ่นดินนะ เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษา ตอนนี้ไปหลวงพ่อก็คงจะไม่พูดไม่กล่าวอะไรมากนะ แล้วก็ขอขอบคุณขออนุโมทนา ในเช็คใบนี้1 ล้านบาทนะอาเสียนะ สวยตีนะ <laughs> พร้อมครอบครัวนะให้ได้บุญหลายๆให้ได้บุญมากๆนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะเอารับพรนะทีนี้นะ ไอ้ยังสวยตีไปใส่นี่วะ ปลุกปุบปับนี่วะ
ครับต่อไปพระเดชคุณหลวงพ่อจะนำพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรนะครับญาติโยมเตรียมที่จะรับพรนะครับ
เอากรวดน้ำนะกรวดน้ำไป เตรียมกรวดน้ำไปกรวดน้ำ ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลนะ สวยตีนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรสุยะถามณิโชติระโสยะถา วิวาชันตุสาปาโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ กายุโก ภาวะอภิวะ ทานาสิ ลิสานิ จังวุธาปจายโน จ ตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลารัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตสสะ โด คาโลกาปยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุอเสสโต ง
ชายสิทธิ
ทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบาลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวา สาตาวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบาสังขานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต เอาต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะ
ทิศน้ำมนต์เลยเดี๋ยวเพิ่นจะเจิมก่อน
สันน้ำมนต์ไอ้สันภัตตาหารแล้วนะ
ครับครับครับ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสังละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา